ครับ สวัสดีครับอู่แชร์โตรีครับ อี พี สองนะฮะวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ซี แอล เอ นะสองห้าศูนย์ นะครับ มาเปลี่ยนผ้าเบรก หน้าหลังเลยนะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบนาทีนะฮะ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับไทเกอร์กำลังประกอบลูกล้อนะฮะ นี่ครับ นะ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ นะ นี่ครับ ผ้าใหม่นะครับ นะ ล้อหน้านะครับ เป็นแบบนี้ครับความหนาครับ ก็มองตามรูปไปเลยนะครับนะตัวนี้คือผ้าเบรกนะฮะ ผ้าเบรกนะ นะ นี่ฮะผ้าเบรก หนานะครับหนาไม่ต่ำกว่าสิบสองมิลนะครับผ้าเบรก นะก็ดูด้านหลังนะครับ นะนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นะรุ่นนี้จะเป็น มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ คือก้ามเบรกมือไฟฟ้านะครับนะมีมอเตอร์นะครับ นะในรุ่นนี้นะครับ ก็ตามที่ท่านเห็นเลยนะฮะ ผมถ่ายให้ดูนะครับ พยายามจะให้ท่านดูนะครับว่าเราเปลี่ยน ใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ เรื่องน้ำมันเบรกด้วยนะฮะ นะความพร้อมต่างๆนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ อี พี สองนะฮะคันนี้นะครับ นะ ไทเกอร์กำลังประกอบอยู่ ก็ ก็เดี๋ยวดูระดับน้ำมันเบรกนะลูก อ่าโอเค ก็ตามที่ท่านเห็นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูของเก่ากันครับ นะเป็นซากของเก่าครับนะที่ อยู่บนกล่องนี่ฮะนะกล่องเก่านะดูอาการที่ว่าผ้าเบรกหมด หมดแบบไหนนะครับ นะชิ้นแรกหยิบมาให้ดูครับนี่ชิ้นนี้ฮะ เห็นไหมฮะเหลือน้อยฮะ นะชิ้นนี้ก็บางนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับชิ้นนี้ก็บางเห็นไหมฮะ ทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับนะ ข้างละสองชิ้นนะครับ ความบาง ให้ท่านดูนะ นะ แล้วก็ใส่เตือนนะ นี่ครับ เปลี่ยนเส้นใหม่ไปนะครับ ของเบนซ์เลยนะของแท้นะฮะอันนี้ใส่เตือนเส้นเส้นเก่านะครับท่านจะเห็นได้ว่าลวดตรงนี้ขาดออกจากกันแล้วเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเส้นลวดเล็กๆสองเส้นนี่ฮะที่ผมเคยบอกครับ นะเมื่อผ้าเบรกหมดนะครับจานดิสเบรกจะมาเจียนะฮะ หรือมาถูให้อ่าปุ่มนะครับ นะ เตือนผ้าเบรกหมดนะครับ นะขาดวงจรครับ นะก็คือลวดขาดออกจากกันนะครับ นะส่วนเคสนี้นะครับเห็นไหมฮะ เศษที่ติดอยู่ตรงนี้ครับ นะฮะ แท่งๆนะฮะนะ เนี่ยคือตัวเตือนผ้าเบรกแหละครับนะที่มันหักคานะครับ นะเดี๋ยวผมเอา เหล็กแงะให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมหาเครื่องมือก่อน อ่านี่ครับ นี่ฮะตัวนี้นะฮะ นะคือหมุดสายเตือนแหละครับที่มันหักคานะฮะส่วนตัวนี้ก็คือตัวลวดนะฮะ ไม่รู้จะชัดไหมฮะเนี่ยลวดลวดนะฮะมีสองเส้นนะฮะเนี่ย นะอันนี้เขาปล่อยจนหมดเลยครับสายเตือนมันก็เลยหักคานะครับแล้วก็โชว์ตัวนะฮะว่าผ้าเบรกหมด นะนี่ฮะผมดันออกมาแล้วครับ นะฮะหมุดหมุดตัวนี้แหละครับ นะที่มันมาต่อที่มันมาต่ออยู่กับตัวเตือนตัวนี้ครับนะครับ นะเวลาต่อขออภัยฮะเวลาต่อหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ครับ อ่าหน้าตาแบบนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยนะเดี๋ยวผมแต่งแต่งภาพให้ดูนะนี่ฮะ โดยรวมฮะ นะ สายเตือนจะมีเดือยโผล่มาแบบนี้นะครับ นะ เมื่อไหร่ที่เดือยตัวนี้ถูกเจียนะ หรือถูกถูจานเบรกถูไปจน อ่าบางแล้วนะครับจะทำให้ขดลวดสองเส้นนี้ขาดออกจากกันนะครับ นะวงจรก็จะต่อไฟนะฮะเพื่อให้แสดงที่หน้าปัดนะครับว่าผ้าเบรกหมดแล้วนะครับ นะ ก็ตามที่ท่านเห็นเลยนะฮะ นะหวังว่าท่านคงจะเข้าใจนะ EP สองนะครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ ก็มีเท่านี้แหละครับเรื่องอาการผ้าเบรกหมดนะถ้าท่านไหนไม่ปล่อยให้ ผ้าเบรกหมดนะจนถึงสายเตือนครับเหมือนที่ผมเคยบอกนะฮะ ท่านก็ไม่ต้องเสียสายเตือนตัวนี้ครับ นะเพราะสายเตือนตัวนี้ก็จะไม่หักครับ นะก็จะไม่แสดงนะฮะไฟขึ้นให้ท่านนะ นะเหลือน้อยครับท่านชิงเปลี่ยนซะก่อนนะฮะท่านก็ไม่ต้องเสียเงินอีก เป็นพันนะฮะเพื่อซื้อตัวนี้ครับนะฮะ นะ แต่ทีเนี้ยการคาดเดาของผ้าดิสเบรกมันลำบากนะครับ นะจากสิบสองมิลนะครับนะความหนาของผ้าเบรกนะสิบสองมิล ตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณสัก อ่าเดี๋ยวผมวัดให้วัดให้ดูนะครับจากสิบสองมิลนะจาก เนื้อเหล็กนะ อันนี้คือเนื้อเหล็กนะนี่คือผ้าเบรกแต่ก็หยิบเวอร์เนียบนนั้นมันทีลูกมีไหม อันนั้นอันบนอันบน อ่าโอเคเดี๋ยวก็เรียกหยิบเวอร์เนียมาให้ฟ้าดูอ่าโอเคโอเค เนี่ยครับผมก็จะจับเนื้อผ้าเบรกให้ท่านดูนะว่าตอนนี้เนื้อผ้าเบรก ที่สายสาย สายเตือนมันขาดนะครับนะจะเหลือผ้าเบรกกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะนะโดยเฉลี่ย นะครับเดี๋ยวผมจับนี่ให้ดู นะคร่าวๆนะคร่าวๆคร่าวๆนี่ครับผมจับเวอร์เนียให้ท่านดูนะ ประมาณนี้นะของเวอร์เนียนะ ก็สเกลนี้เลยครับ เนื้อผ้าเบรกจะเหลืออยู่ประมาณ สามมิลนะฮะ อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ นะเนื้อผ้าเบรกอยู่ประมาณนี้ครับสามมิลครับ ไม่รู้เห็นไหมนะนี่ฮะสามมิลเห็นไหมฮะ สเกลศูนย์ด้านล่างนะครับ นะแล้วสามมิล นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ ความหนาของผ้าเบรกตรงนี้ครับ นะก็เหลืออีกสามมิลครับ สามมิลก็วิ่งเป็นพันกิโลครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ไปไฟเตือนเชียงใหม่ก็กลับมาเป็นกรุงเทพได้นะครับ นะไปไฟเตือน ภูเก็ตนะก็กลับมาเป็นกรุงเทพได้ครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับในกรณีผ้าเบรกหมด นะก็จะได้รู้วิธีการใช้รถนะครับนะ ไม่ต้องหาอู่แถวพื้นที่นะครับ นะให้เสียเวลานะครับเพราะว่าผ้าเบรกเขาทำเผื่อไว้แล้วนะฮะ นะยังวิ่งได้อีกหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ นะก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับนะไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ใช้เบนซ์นะฮะแล้วก็ บี เอ็ม นะฮะ นะจะได้มีความรู้กันไปในเบื้องต้นนะครับเรื่องผ้าเบรกนะครับ อ่าเดี๋ยวเจเกอร์กำลังตรวจสอบเรื่องน้ำมันเบรก
ต้องดู
เอาน้ำเปล่ามาใส่เหยือกมาหยดแล้ว พอดีน้ำมันเบรกเกินนะครับเดี๋ยวต้องดูดออก ให้เจเกอร์ราดไปก่อน นะเพราะว่าน้ำมันเบรกเวลาเราบีบลูกสูบกลับทั้งสี่ลูกนะครับน้ำมันเบรกจะ ย้อนคืนกระปุกนะครับก็คือมันจะย้อนกลับมาบนกระปุก นะบนนี้ครับ นะทำให้น้ำมันเบรกเนี่ย ปริมาณน้ำมันเบรกเกินนะครับเกิน ค่าที่กำหนดเห็นไหมฮะเนี่ยอ่ะก็เปิดไปลูก ไปเอาอะไรมาดูดให้เท่า แม็กพอดีลูกเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องดูดน้ำมันเบรกออกครับให้ได้แม็กพอดีนะฮะ นะส่วน การเปลี่ยนน้ำมันเบรกก็ต้องทำตามสวิตช์ B นะครับเมื่อไหร่ที่หน้าจอโชว์สวิตช์ B ก็ต้องทำน้ำมันเบรกไปด้วยนะครับ นะอย่างในกรณีนี้ยังแค่เหลืองเฉยๆนะฮะ ยังไม่ดำนะฮะ ก็ อ่าเหลืองนะฮะ ปากไม่เอากระดาษเช็ดมีน้ำมันปลายมันมีน้ำมันกระดาษเช็ด เดี๋ยวให้เกิดดำเนินการนะ ก็ดูดดูดออกมานะครับ นี่ครับดูดออกมาฮะ ให้ได้ตามปริมาณนะครับที่กำหนด อ่ะพอดีเป๊ะเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวต้องย้ำเบรกมันน่าจะลงมาอีก
อ่าย้ำเบรกเข้าไปย้ำก่อน อ่าเดี๋ยวเทคเกอร์กะเลเวลนะครับระดับน้ำมันเบรกนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ นะใช้เวลาไม่นานครับเปลี่ยนผ้าเบรกไปหนึ่งคันนะ นะส่วนคันที่สองเข้ามาแล้วนะครับมินิวันคันนี้ครับ อาการน้ำมันเครื่องรั่วใต้ท้องนะครับเดี๋ยวเรามา ขึ้น อี พี หนึ่งกันนะฮะ นะเพิ่งมาจอดมาสักครู่นี้ครับ นะก็ยังเหลืออีกคันนึงฮะเบนซ์จะสไลด์มาจากสระบุรีนะครับอาการเกียร์ไม่เปลี่ยน นะครับ น้ำมันเกียร์รั่วเต็มใต้ท้องนะครับเจ้าของรถโทรมาเมื่อวานนะฮะเป็นลูกค้าเรานะฮะ นะเป็นข้าราชการนะครับนะก็ซ่อมอยู่กับเรานานแล้วนะ แต่รถไม่ค่อยได้วิ่งนะฮะ ก็ เราก็รับดูแลไว้แล้วนะครับนะ ก็ไม่รู้จะมาวะนะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าท่านโทรมาถามเฉยๆหรือเปล่า ว่างหรือเปล่า นะจะสไลด์รถมาเองนะครับ นะก็ โอเคนะครับ นะเช็คเกอร์กำลังดำเนินการอยู่ครับ นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับหากท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์จริงๆนะครับ นะ ก็เป็นการเปลี่ยนผ้าเบรกนะฮะสี่ล้อนะครับพื้นๆนะเบสิกพื้นๆนะครับทั่วไป นะเป็นจุดสำคัญนะครับระบบห้ามล้อนะฮะ ก็ละเลยไม่ได้เหมือนกันนะฮะนะระบบห้ามล้อมีความสำคัญและก็ อาจ ถึงชีวิตได้นะครับนะถ้าระบบไม่ปกตินะครับ นะคำว่าปกติของระบบห้ามล้อก็คือระบบเบรกครับผ้าเบรก นะน้ำมันเบรกก็ต้องไม่รั่วครับนะระยะเบรกก็ต้องดีนะครับ นะแล้วก็ จานเบรกต้องไม่สั่นนะฮะสามารถจับหน้าได้ดีนะครับ นะองค์ประกอบรวมๆค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้น ต้องให้ความสำคัญนะครับนะมากกว่าระบบช่วงล่างซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะช่วงล่างจะมีเสียงดังครับแต่ ก็ยังไม่เกิดอันตรายนะครับเป็นระบบ safe นะนอกจากลูกหมากคันชักคันส่งหลุดนะครับซึ่งมีอันตรายถึงชีวิตเหมือนกันนะสำหรับช่วงล่าง นะก็ไม่แพ้กันนะฮะ นะแต่พูดถึงถ้าเกิดโช้คเสียก็ดังใช่ไหมครับ นะอ่าบูทแตกมันก็ยังไม่หลุดออกจากกันนะฮะเพราะมีระบบ safety อยู่นะครับ นะความหมายที่ผมบอกนะแต่ระบบเบรกนี่ไม่ได้นะฮะ นะถ้ามันหยุดรถไม่ทันนะครับในกรณีที่เรากะระยะแล้วเบรกไม่ทำงานนะครับ นะครับ เราก็อาจจะ ชนท้ายนะหรือเสีย เสียการทรงตัวนะครับหรือเสียหลักนะครับนะ หลายรูปแบบนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับถ้าระบบ ห้ามห้ามล้อในบกพร่องนะครับนะก็ฝากไว้นิดนึง นะหัวพิชัยออโต้ ลพบุรีนะครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับเกอร์บ๊ายบายลูกจบคลิปแล้วบ๊ายบาย อ่าก็ดูแลรถอยู่นะครับลูกค้า ขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชมนะครับสวัสดีครับ